สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันจันทร์ที่ 19 ธันวาคม 2554 ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้นะคะ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นค่ะ หุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำค่ะ ได้แก่หุ้น JAS นะคะ โดยปัจจัยบวกล่าสุดของบริษัทก็คือการประกาศเข้าซื้อหุ้นคืนแบบ Treasury Stock จำนวนประมาณ 700 ล้านหุ้นนะคะ และแม้ว่าจะนับเป็นเพียง 10% ของหุ้นทั้งหมดค่ะ แต่ถ้านับรวมกับผู้ถือหุ้นหลักๆแล้ว ก็จะทำให้หุ้นนะคะมีจำนวนรวมประมาณ 4,000 ล้านหุ้น ซึ่งถูกตรึงไว้ไม่ให้เคลื่อนไหวนะคะ โดยเด็กแนวก็คาดว่า หุ้นในกระดานนะคะ ควรเหลือไม่เกิน 2,000 ล้านหุ้นค่ะ หรือว่าเรียกว่าหายไปเยอะเลย จากนี้ไปการกระชากราคาคงทำได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่สิ่งที่นักลงทุนควรจะรู้ไว้นะคะ ก็คือในปี 2555 ค่ะ ผลประกอบการของบริษัทนั้นจะกลับมาทุบสถิติกำไรสูงสุดในรอบปลายปี โดยคาดว่าจะมีกำไรในระดับ 1.9 พันล้านบาท และไม่ต้องแบกภาระการรับรู้กำไรในการถือหุ้นด้อยค่า TT&T นั่นเองค่ะ รวมถึงประเด็นการ ขยายธุรกิจของ Wi-Fi นะคะ และธุรกิจ AIS รวมถึงธุรกิจด้านให้บริการบรอดแบนด์นะคะ ซึ่งคาดว่าจะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงค่ะ โดยจะช่วยให้บริษัทนะคะมีอัตราการขยายตัวเด่นนั่นเอง นักวิเคราะห์มองว่าถือเป็นปีที่ดีมากของบริษัท และหากได้ว่าจ้างวางระบบ 3G ด้วยก็น่าจะดีมากเลยค่ะ โดยสัญญาณกราฟตอนนี้นะคะ ก็ระยะสั้นๆค่ะ มีการไต่ระดับเป็น minor uptrend นะคะ โดยมีเป้าหมายแนวต้านที่ระดับ 2.30 บาทค่ะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปนะคะ ที่เด็กแนวแนะนำค่ะ ได้แก่หุ้น RS นะคะ ซึ่งหลังจากนักวิเคราะห์ไปเยี่ยมบริษัทมาก็คาดการปรับประมาณการเพิ่มขึ้น แล้วก็มองปีหน้ากำไรของบริษัทเนี่ยจะกลับมาทุบสถิติได้ไม่ยากค่ะ โดยในเชิงของรายได้นะคะ จะพุ่งแตะ 3.5 พันล้านบาทเป็นครั้งแรกนะคะ ส่วนกำไรนั้นจะดีที่สุดในรอบ 3 ปี หรือว่าโตกว่า 40% เลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งจะทำให้ราคาพื้นฐานของบริษัทนะคะ สูงตามขึ้นไปด้วยค่ะ เบื้องต้นนะคะ ให้แบบเกรงใจที่ 3.40 บาทค่ะ แต่เกิดได้รับงานด้านกีฬาเพิ่มขึ้นนะคะ ก็อาจจะเพิ่มกำไรขึ้นไปอีก ที่น่าสนใจก็คือนับปันผลในปี 2555 นักวิเคราะห์ประเมินว่ามีโอกาสจ่ายสูงถึง 10% ถ้านักลงทุนเข้าสะสมหุ้นที่ราคาแถวนี้นะคะ เป็นต้นไปเรียกว่าได้ของถูก เพราะว่าค่า PE เนี่ยต่ำระดับ 7 เท่า และเป็นไม้ต้นของหุ้นที่ราคาเคยอยู่สูงเกิน 4 บาท สัญญาณกราฟตอนนี้ค่ะ ก็บอกว่าเป็นจังหวะดีมากๆค่ะ เพราะว่าอยู่ในระดับต่ำ แล้วก็กำลังโค้งตัวตั้งลำเป็นถ้วยหงายนะคะ โดยเตรียมสร้างสัญญาณซื้อครั้งใหม่ค่ะ ซึ่งให้แนวต้านแรกไว้ที่ 2.86 บาทค่ะ ซึ่งถ้าเกิดผ่านระดับนี้ไปได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะไต่ระดับขึ้นต่อไปอีกค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้นะคะ คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งค่ะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกนะคะ ได้แก่หุ้นไทยคมค่ะ โดยให้ซื้อลงทุนนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 10.20 บาทถึง 10.10 บาทค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้น Line and House ค่ะ โดยให้ซื้อลงทุนนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่6บาท15 สตางค์ถึง6บาท10 สตางค์ค่ะ และหุ้นเด่นตัวสุดท้ายนะคะ ได้แก่หุ้น ASP ค่ะ ให้ซื้อเก็งกำไรค่ะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่2บาท12 สตางค์ถึง2บาท10 สตางค์ค่ะ มากันทางด้านหุ้นดิ่งกันบ้างนะคะ หุ้นตัวแรกค่ะ ได้แก่หุ้น BEC ค่ะ โดยแนะนำให้หาจังหวะขาย ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 40 บาทถึง 39 บาท 75 สตางค์ค่ะ และหุ้น SPC นะคะ หาจังหวะขาย ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 30 บาท 25 สตางค์ถึง 30 บาทค่ะ ส่วนหุ้นตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ได้แก่หุ้น SSF ค่ะ หาจังหวะขายนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่7บาท55 สตางค์ถึง7บาท50 สตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ